หนึ่งอย่างเงี้ยจะได้ไม่งง ไม่งั้นเนี่ยพี่หนึ่งจับไซส์เล็กคือไซส์ธรรมดาตามราคาคิดหน้าร้านไง
อ๋อได้ฮะ
จ้าอันนี้แซลมอนพิเศษนะคะข้าวโพดไหลบัวเอาแซ่บเบาบาง สวัสดีค่ะ
งงมากเลยทิ้งกุญแจไว้
กับเมนูฝนตกๆเนาะ
หากุญแจไม่เจอ
ปูม้าแซลมอนกุ้งสดไข่ปลาไข่แดง
คันเราคันดำไง หากุญแจไม่เจอได้ยังไงวะงง
แซลมอนเป็นหลักกับไข่ปลา
แม่ไม่เอากุญแจมาก็กะว่าเผื่อไปรับ เนี่ยไม่อยู่ไหน
ไข่ปลา
ต้องสั่งยำสับไข่ไข่ ไข่ปลาไข่กุ้งไข่แมงดา
แซ่บกลางๆนะ
อันเดียวอ่ะ
เออแล้วก็แซลมอนหอยแครงกุ้งสด
หลายอย่าง
โอ้โห
ปูม้า แล้วก็ตัวนี้ยำปลาหมึก
เฮ้ยไม่ต้องกินอย่างอื่นเลย แล้วตอนนี้เลยบอกให้อิมรอไปอย่างนั้นเลยเพราะว่าไม่สามารถจะกลับไปได้ทันแล้ว
จดค่ะ
จดค่ะ
เออก็รอไปนั่นแหละแหม่คนก็รอมาทั้งวัน
อ้าวขอโทษทีค่ะลูกมองไม่เห็น
บ้าที่เป็นเลยทิ้งแจให้ไว้หาไม่เจอ
อันนี้ปูม้ากุ้งสด
แล้วแม่ไปวางไว้ตรงไหน
วางไว้ในเครื่องสำอางนี่แหละฮัลโหล
ไข่ปลานะคะยังมีแซลมอนกับไข่แดงเค็มด้วยนะ
อ้าวแล้วมึงเจอที่ไหนอะ เออก็ลายลายสีเทานั่นแหละอยู่หัวเตียงอะ
ข้าวโพดไหลบัว
สีน้ำตาลไหนมีลายสีน้ำตาลไหนอีกวะ
มันก็ กระเถิบไอ้หม้อมะเขือเทศให้หน่อย
มันไม่ได้แล้วว่ามันแน่นเดี๋ยวอันนี้มันจะหล่น
ได้อยู่
ซ้ายนั่นพวกตะกร้าของยายหมวยอะสิ
น่าจะต่ออันนี้แหละ เพราะว่ามันจะมีคิวที่ยังไม่มาไงหนูก็จะทำให้ก่อนค่ะ
ใช่ไหมคะ
ฝั่งฝ่ามือ
บางคนมา5 โมง6 โมงเนี้ยแต่ว่าเราเสียบบิลไว้ให้แต่ว่าก็จะล่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมา
กว่าจะมาเนาะ
เออแหมเอ้ยจะบอกจริงไว้ไม่เจอดิมันไปหาของฝั่งแม่แก เออร้านขนมปังยังไม่เปิดมาเปิดยังไง ไม่ได้ซื้อไง อะไรนี่ไงแต่ยังไม่เปิด นี่ไงที่คุมเต็นท์เขียวอยู่เออ
พอดีเลย ยำได้ก็เปิดพอดี
เดี๋ยวไปซื้อให้น้องพอดีไอ้ที่ชอบไงโคซอง
เขาเปิดเสร็จอ๋อเขามาช้าไงวันนี้เขาเลยตั้งร้านช้า
มีลมเย็นมาหน่อย
อืม
เสียดายฝนไม่ตกเนาะนั่งกินตรงนู้นได้
ใช่
ชิวๆเลย
ริมเลได้
ไม่พอจริงอ่ะขึ้นไปบนสะพานนะคะนั่งทานได้เลยมันมีขอบถ้านั่งบรรยากาศชิลเลยแหละ
อ๋อที่พัดสะพานตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะสะพานสีแดงด้วย
นี่ไงมาจังหวะไม่ดีเลย
<laughs>
มาจังหวะไม่ดี อย่างนี้จะไปนั่งกินตรงไหนอยู่นี่
feel ไม่กำลังแบบเนาะบรรยากาศตอนแรกก็ดูแบบ
ใช่ ใช่ดูแบบว่าไม่มีแดดอะไรเงี้ย
ชิลๆ
เออไหนเขาบอกว่าไม่มีฝนแล้วนะมีเดือนหน้าแหม
เชื่อไม่ได้กรมอุตุ
ตอนนี้
<laughs> บทจะมาก็มา
แบบว่าไม่ได้เลยว่าจะยังไง
บทจะมาก็มาไง นี่เหมือนเป็นเมนูตัวอย่างให้ดูชมเฉยๆนะ <laughs> เธออยากเปลี่ยนใจสั่ง อันนี้ปูม้ากุ้งสดไข่ปลาแซลมอนไข่แดงเค็มค่ะเมนูต่อไปจ้า แต่ไม่เน้นมะม่วง
ค่ะไม่เน้นค่ะใส่ให้แก้เลี่ยน
โอเค
ใส่ให้มันมีรส หนูไม่หวานเลยพี่
ถ้าไม่มืออาชีพแบบเจลนะเปิด
เอาแซ่บๆเอารสอีสานเลยอะ
เตรียมของตั้งแต่ตี 5
โอเค เผ็ดได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
เผ็ดไม่ได้
วันละคลิปครับ
ไม่บอกแซ่บเอ๊ะเผ็ดไม่ได้
แซ่บ
แซ่บได้แต่ว่ารสเข้มข้นเนาะแต่เผ็ดน้อยอ่ะ
ใช่ใช่ เออเนาะเผ็ดได้
ต้องพูดอย่างนี้
เออ
ถ้าบอกรสจัดแม่ค้าจัดจ้านเลยแหละ
จัดนะ
จัดเลยแหละ
เออจัดพี่ต้องจัดต้องจัดให้หนูนะ ชอบจัดชอบจัด
อะไรนะลูก
หนูนี่เอารสจัดจ้านเลยนะ
พอไหมคะแค่นี้อิ่มไหม
ค่ะ
มีพี่น็อตบอกว่าเดี๋ยวจะมาแล้วเดี๋ยว
ได้อิ่มค่ะพี่
จะเพิ่มอะไรอีกไหม
ใกล้ๆเลยค่ะไม่ต้องเดินโอ้
หนูไม่เพิ่มแล้วค่ะ แล้วมันเอารถไปจอดไว้ไหน
แบบเมื่อกี้เริ่มจุกแล้วเผ็ดได้ใช่ไหม
หลังข้างโรงเรียนใจอ่ะ
แล้ว
คะ
เผ็ดเผ็ดพี่หนู
พี่ดู
โอเค
กินเผ็ดหนูกินเผ็ด
โอเค
ไม่เผ็ดมันเอาไว้แซ่บนะ
ได้สิคะจัดให้ จะยกโถให้แล้วเนี่ย แซวเล่นแซวเล่น
กินด้วยร้องไห้ด้วยมัน
พริกเราแรกๆคำแรกไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเรื่อยๆไปแล้วมันก็เร
ต่อไปใช่ไหม เริ่มลงคอิ่
มมีแบบว่านิดหน่อยนิดหน่อย
เยอะ ฝนตกร้อนอบอ้าว
ร้อนมันตกแบบมันตกไม่เต็มที่อะค่ะ
มันตกแล้วไอมันขึ้น
ไม่ใช่ไอมันตกแบบน้ำมันไม่แฉะไง
ถนนเลยขึ้นเนาะใช่
ขอที่อีกได้ไหม
พี่เอเสียดายฝนไม่ตกงั้นเราไปนั่งกินตรงนี้คนทำเลย
ไม่ใส่ที่มันไม่ใส่
แม่ค้าว่าโควิดน่ากลัวแล้วเจอฝนน่ากลัวยิ่งกว่า
เดี๋ยวเราซื้อไปหลายๆอย่างนี่แหละ
เจอฝน
มันตกไม่หยุดขายไม่ได้เลยแหละ
นั่นแหละดิไม่ได้ อันนี้มันแบบ
ไม่รู้เสียงกรรไกรหรือเสียงไหลบัวกรอบเนี่ย ตั้งแต่เปลี่ยนกรรไกรมาเสียงกรรไกรขู่น่ากลัวมาก
ขู่ลูกค้านะ
ลูกค้าบอกกรอบจริงนะเนี่ย
ขู่ลูกค้า
แต่กรอบนะคะมันไม่เหนียว
ใช่ไหม
มันถ้าตัดแล้วไม่เหลือใยอะค่ะค่อนข้างที่จะกรอบ
เออต้องตัดให้ไม่ให้มันขาดไปเลย
ใช่
จะไปเหลือใหญ่อยู่ไหม
จะเผ็ดได้ไงดูคนเหนือกินเผ็ดมากกว่าผมอีก
เสียเวลา
ใช่ไหม
ใช่ไหมเอออันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ต้องยอม ต้องยอมค่ะ
เพราะคนเหนือเรา
โคตรแซ่บอ่ะ
อันนี้หมึกไข่ปูม้านะคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวมะม่วงนิดหน่อย
คนใต้
น้อยหน่อย
แซ่บแซ่บ จ้าครับผม ใช่ครับลูก
บ่อยแล้ว
หมึกไข่
นี่แหละ
เพิ่มไข่ปลาด้วยใช่ไหมลูก
เจ๊หนึ่ง
เจ๊หนึ่งสามอ่ะ
ย่าใหม่
ฉายาต้องเจ๊หนึ่งปากอ้าสิซีปากอ้า
ไม่รู้ว่าเขาจะกินไง วิ่งไปเอากระทะบอกจะกินหมูกระทะกัน
ใช่ไหม เออพอมานี่เอายำดีกว่าใช่ไหม หมึกไข่กุ้งสุก ต่อด้วยไข่ปลาเพิ่มไข่ปลานะคะ เผ็ดอีกแล้ว
เนี่ยจะไปกินกุ้งไม่สด
โชว์ท้าพริกเจ๊เหรอ
สด
<laughs> อยากลองความแซ่บใช่ไหม <laughs> ก็ได้อยู่นะ หนูเน้นคำว่าเผ็ดแล้วนะ
ว่ายำเผ็ดมันจะมี
กลางๆดีกว่าไหม
เออ <laughs> อย่าคืนคำนะอะลองก่อนลองก่อนนะว่าเป็นไงเออรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
ขนมปังน้ำเผ็ด
<laughs> พอพริกโค้ยเองอะเนาะมันจะเผ็ด
อ่า เตรียมน้ำไว้ด้วยนะ <laughs> แต่บางคนไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะยำอะนะคะ
แตก
ต้องไปดูเทคนิคการต้ม
ต้องดูวิธีการต้มใช่ไหม แล้วไปลองต้มเองเลย
ทำเนี่ยเทคนิคการต้มต้มไม่ได้อย่างนี้หรอก
โอ้ยหนูต้มแล้วก็คือแตกเละเต็มหม้อไปหมด
<laughs> หนูคนด้วยป่ะ
ก็หนูบอกเขาต้องมี
เขาบอกว่าให้แบบว่าตั้งไฟอ่อน
หนูต้องเอาตะกร้า หนูต้องเอาตะกร้า กลางๆหรี่ไฟกลางๆจริงน้ำเดือดก็ใส่ได้แต่ต้องให้เดือดจริง แต่หนูต้องเอาตะแกรงใส่แล้วเอาไข่ใส่ลงไปในตะแกรงไม่ใช่ใส่ไปในหม้อเลยถ้าใส่ไปในหม้อเลยก็จบสิคะลูก
ๆอ๋อเหรอ
ตุ๋นเป็นไข่ปลาตุ๋นเลยงั้นน่ะ
ว่าหนู อยากกินแกงส้มไข่ปลาพอแกงเสร็จก็คือไข่ปลาจะไม่เหลือแล้ว
มันต้องต้มก่อน
บอกแล้วว่าแม่ค้าแถวตอนนั้นมัน อ้าวพี่ชอบเดินมาอีกแล้วพี่ชอบผมคิดว่าทำไมนานนะ
สามรสหรือว่ายังไงคะ
นี้ไปสั่งกันไหม
อันนี้เป็นหมึกไข่
เขายังไม่เปิดกระบะเขายังไม่เปิดกระบะเลย
หมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุกค่ะ แล้วก็ ใส่มะม่วงอย่างเดียวเหรอลูก ไม่ผสมอย่างอื่นเหรอ เอาอะไรเพิ่มไหมให้สิทธิ์ ไหลบัว โอเค
นี่เผ็ดระดับที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
น่าจะสองสามแล้วเนี่ยสามแน่ๆ เผ็ดเผ็ดเอง
เคยทำถึงเผ็ดระดับ5นะ
อ๋อ เผ็ดแบบ ยำมามีแต่พริกอ่ะ พริกข้นเลยอ่ะข้นกว่าปลาร้าอีก
เกินขนาดนั้น
<laughs> เออ
เดี๋ยวคนอื่นกินไม่ได้อ๋อไม่พูดถึงของเราอะ
จดได้เลยนะคะลูก
ของเราไม่ต้องขนาดนั้น
ชื่ออะไรลูก จ่าแบมก็ต้องจดให้พี่หนึ่งกับพี่หนึ่งเสียบคิวไว้ให้แล้วหนูต้องจดรายละเอียดให้พี่หนึ่ง
ไปรอเถอะฝนตก
เพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานเลยหนูจด ออเดอร์มาเลยลูก
หนึ่งเก็บไว้ให้น้องเนาะหนึ่งตัวเนาะปลาหมึกไซส์ใหญ่นะ
มีสามมีสองมีสามตัวละ250อันนี้คือคิวแรกของวันนี้นะที่โทรมาเนาะ แต่มาเป็นคิวที่เท่าไหร่เราไม่รู้ แต่โทรมาเป็นคิวแรกแต่จองไว้ให้ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรอนานไง จะเข้าไปทำไมจะออกมา หมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุกไข่แดงเค็มค่ะ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวชุดเดียวถามพี่เลยเอาช้อนกี่ชุด ปลาร้า
บางวันก็มีแต่ตองผลไม้นะ
ของแบมมีอะไรบ้างนะ ป้าดึงของแบมออกมาให้ดูหน่อยดิ ของแบมหมึกไข่3ไข่ ทำไมไม่รวมเป็น4ไข่ไปเลยอะลูก หมายถึงว่าเพิ่มปลาหมึกไปใน3ไข่เราอะ เอาไหม ไม่เอา ก็คือยำแยกไปเลยหมึกก็คือหมึกหมึกใส่อะไรอะลูก ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว หรือ
เอาข้าวโพดกับมะม่วง
จ้ะทั้งคู่เลย จ้ะ กระปุกใหญ่ชุดเดียวลูกอันเนี้ย ของแบมปลาร้าไหมลูก3ไข่ไม่ล้าโอเค
ว่าพี่โอไปเจ๊หงก็มา
มาเปล่า
มาสิ
ไอเบียร์มันมาเขาไหม
ไม่รู้ไม่เห็นบอก
มืออย่าดันลูก
มาผมบอกพี่โอว่าบอก
น้องอย่าพุงดันโต๊ะสิลูกมันโยก ไม่เผ็ด อันนี้250ลูกเอาเขียนไว้อะ หมึกปลาร้าใช่ไหมลูก ว่าไงคะพูดต่อ
ปลาหมึกที่ใส่ข้าวคั่วนี่เขาเรียก
ลาบเป็นยำแซ่บจะเอาเป็นอันนั้นหรือไง
ยำแซ่บอะครับ
ได้ไหมคะ จะเป็นลาบเหรอคะ เปลี่ยนใจได้นะคะคุณแม่
เขาคั่วเองนะครับจะหอมนะ
250นะ
ใช่ลูก
เอาอันนี้แหละค่ะ
เป็นใส่ข้าวโพดมะม่วงนะ แต่ปลาร้าได้นะลูก ปลาร้าเด้อ
ฟิวอยู่หน้าร้านลูกรับบิลเลยลูก น้องรับแล้วลูกนะ
อันนี้หมึกไข่ไซส์พิเศษนะคะ เริ่มจ้า อันนี้เป็นไซส์250 บาทนะคะข้าวโพดมะม่วงปลาร้าค่ะเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปนะครับ
มีอะไรเพิ่มคะ
เอาลาบหมึกไข่ไปเป็นไซส์เล็กค่ะ
จ้ะ เอาธรรมดาหรือพิเศษ
ไม่ต้องจดก็ได้ครับเดี๋ยวบอกนิดหนึ่งเลย
มันมี150 250
150
150
รอบเดียว
เดี๋ยวบอกเจ๊หนึ่งได้เลยครับ
ใส่ปูไม่เผ็ดปลาร้า ไหลบัวเหรอลูกสวัสดีค่ะลูก
กระดาษใส่นั้นก็ได้นะครับให้อยาก
ได้ยินเสียงนะเลยคุ้นๆ <laughs> เออ พอเธอมาใช่ไหมฝนถึงได้ตกเนี่ย <laughs> อีหนึ่งสาวไปไหนล่ะ สาวยำกุ้งสดปลาร้าเจ๊ โอ้ ไปไกลจังอ่ะ
อันนี้จะเป็นยำสามไข่นะครับ
เน้นด้วยนะของพี่เขาว่าเผ็ดน้อยนะฟิล แต่แม่ลืม
เขียนแล้วไม่ว่าไม่เขียนเขียนว่าไม่เผ็ด เขียนว่าไม่เผ็ดของพี่ลิต้า
นี่แหละสามไข่ของเราก็จะเป็นแบบนี้
เรียบร้อยนะครับ
นี่สามไข่นะคะโคตรม่วงจะไม่ล้านะคะ เมนูต่อไปจ้า อันนี้สรุปเมนูให้ลูกค้าแบบรวมกันไปเลย
ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
จบ ไม่ต้องหลายกระปุกเยอะเปลืองพื้นที่ลูก <laughs> จะเพิ่มน้ำยำให้
ทีเดียวจบ
โอเครู้เรื่อง ก็จะเป็นปูม้ากุ้งสด นี่เลยแกะไว้พอดี เมื่อกี้นะดีนะไม่ใส่ให้เขาไปได้ไปทำสุกเองที่บ้านแน่เลยอ่ะเขาไปวงเล็บแบบข้างล่างไงบางทีเรามองไม่เห็นอ่ะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
บางทีอยากให้ลูกค้าระบุไปเลยไงกุ้งสุกกุ้งสดแล้วก็ต่อท้ายกันไปเลยแกไปวงเล็บอยู่ข้างล่างติ่งหน่อย <laughs> แล้วก็
พี่กรีนใช่ไหมคะ
กุ้งสด
พี่มารับ
หอยแครง
6:30ใช่ไหมคะ
4:30
ค่ะ พูดผิด
<laughs>
เหลืออีก พี่แบมไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้แหละ
เหลือต่อนี่รอบินนี้เลยค่ะ
ใช่พี่แล้วว่า6:30
รีบพูดเลย เมาเมาเลยลูกสาว
เดี๋ยวเอาบินไปเก็บด้วย
แซ่บ
แซ่บ
ไม่เน้นหวานนะจ๊ะแม่
ๆโอเคจัดให้
แล้วฉันจะร้องไห้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้สินะ ลูกสาวใส่อะไรโพดไหล
โคตรไหลจ้า
ฝนหยุดแล้วนะ
ฝนหยุดแล้วร้อนมากเลย
ตกก็ร้อนหยุดก็ร้อน
ใช่ ตอนแรกแดดเปรี้ยงมาก
ฟิลบอกลูกค้าด้วยนะประมาณ25 นาทีนะลูก
5 นาทีนะคะ พี่ดูวัตถุดิบฝั่งนู้นได้ไหมคะ ไปดูวัตถุดิบฝั่งนู้นได้
นี่จ้ะด้านนี้ <laughs> พี่โชว์ด้านนี้จ้ะบอกลูกค้าชี้ถูกด้วยลูกค้ามองหาใหญ่เลย ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องตัดให้เล็กๆพอดีคำ เดี๋ยวอ้าปากกว้าง
น่าจะอ้าปากอยู่แม่เพราะดูแซ่บ
<laughs>
ถ้าพี่จะใส่ข้าวโพดมะม่วงเขียนด้วยนะคะข้าวโพดแล้วก็ไหลบัวร้อยด้วยค่ะ
นี่ไง
อันนี้หมึกไข่ตัวใหญ่
นี่เอาหนึ่งตัวใช่ไหม
พี่เอาหมึกไข่ตัวใหญ่กี่ตัวคะ
หนึ่งตัวเหลืออีกตัวหนึ่งค่ะ
แม่แซลมอนหนูยำแยกไปได้ปะ
แม่โรยข้างบน อ๋อ
อ๋อเหรอ
หรือว่า
แบบแยกไปอีกอย่างหนึ่งอะ
จะเรียกไป
โอเคได้ไม่มีปัญหา
เพราะว่าแซลมอนคนน่าจะกินเยอะไง
โอเคอ๋อเดี๋ยวโดนแย่ง
จะมีปัญหากันหลายคน
<laughs> โอเคได้อ่ะ ปึ๊บไป นี่ค่ะปูม้ากุ้งสดหอยแครงนะคะ
300
เมนูต่อไปนะครับยำแซลมอนนะครับ
เมื่อวานลูกค้ายังมาทวงเลยบอกเคยซื้อ350เราบอก250เคยซื้อ350มัน3ชิ้นไง เถียงเราสุดฤทธิ์เลยลูกค้า แซ่บๆเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ต้องแซ่บมากแม่เดี๋ยวกินหลายคน
อ๋อเอาพอดีพอดีใช่ไหม
เอาแซ่บแบบพอดีพอดี
เอาคนอื่นกินได้ด้วย
เดี๋ยวเขาร้องไห้กันหมด
<laughs> อย่างปูม้าแซ่บไปแล้วใช่ไหมอันนี้พอดีนะ
พอดีจ้า
ปลาร้าเหมือนกันนะ
ลาจ้ะ
ไม่หวานนะจ๊ะลูก
ไม่หวานจ้ะแม่
เสียงพี่ชีเน่
เสียงเหมือนพี่ชีเน่เลย สวยกว่าพี่ชีเน่ไหม น่าจะอย่าใช้คำว่าน่าจะ
น่าจะ
<laughs> สวยก็สวย
พี่ชีเน่ดูอยู่นะ
สวยคือสวยเลย
สวยก็สวยแบบนี้ คือมีลูกค้าแบบไม่ยอมกันอ่ะสั่งแซลมอนอย่างเดียวอ่ะเห็นเขาพิเศษก็พิเศษบ้างเอาบ้าง เขา350ป่ะ มันได้เน้นๆไงมันได้เนื้อแบบเน้นๆแล้วเราทำเป็น ต่อนๆเลย จดหรือยังคะสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีค่ะ
ยืนรอยำอยู่จ้าใกล้แล้วจ้าได้คิวทีนี้แหละ
พอปิดหน้าแล้วจำไม่ได้
ยำหกไข่ ยำหกไข่มีอะไรบ้างแม่ อ๋อทั้งหมดร้านค่ะ
อ้าวไข่ทุกไข่อ่ะอ้าวหนูจะถามแม่เพื่อวันนี้ยังไม่ตื่นละลูก
หกไข่ มันก็จะมีหมึกไข่อยู่ในนั้นอยู่แล้วเลย
ก็ใช่ค่ะก็เพียงแต่เราใส่เป็นไซส์พิเศษแค่นั้นเอง เออค่ะคือเป็น5ไข่ก่อนแล้วก็บวกหมึกไข่ไซส์พิเศษแค่นั้นแหละบวกให้พี่หนึ่งอย่างนั้นจะได้ไม่งงไม่งั้นเนี่ยพี่หนึ่งจับไซส์เล็กคือไซส์ธรรมดาตามราคาคิดหน้าร้านอ่ะ
ขอหน่อย
จ้าอันนี้แซลมอนพิเศษนะคะข้าวโพดไหลบัวเอาแซ่บเบาบางอันนี้แซ่บเบาบาง
จ้า สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แล้วก็ 3ไข่ปลาร้าแซ่บแซ่บ
และเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
แซ่บอีกแล้วเหรอ
อ่ะแซ่บปกติก็ได้แม่
จ้า
<laughs> เจอเมื่อกี้
เดี๋ยวคนอื่นร้องไห้
ที่เจอเมื่อกี้เข้าไปแล้วแบบว่า
เออเดี๋ยวเขาบ่นว่าจะซื้อกินคนเดียวเหรอ
เออ ก็จริงๆก็ความหมายงั้นแหละเนาะ <laughs> กินรสชาติเผ็ดของแม่เลยเปรี้ยวเผ็ด แต่เผ็ดแม่ก็สู้แล้วเดี๋ยวนี้สู้ไม่ได้